สวัสดีค่ะ เจอกับนิวนะคะตอโต้งสาขา 3 วันนี้จะ มาดูโรลเลอร์เบลดนะคะโรลเลอร์เบลด อันนี้ข้างนี้เขาจะมี4ล้อนะคะ แต่ข้างนี้เขาจะมีเบรก เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นเบรกนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นนะคะ เนี่ยเขาจะมี4ล้อเรียงนะคะ ถ้าเกิดว่าสัมผัสกับพื้นเนี่ย ล้อมันจะมีไฟนะคะ ล้อมีไฟ แล้วก็เขาจะมีเชือกด้วยนะคะ แต่ไม่ได้เอาเชือกมาโชว์เพราะว่าเชือกมันอยู่ในกล่อง ระบบล็อกจะมี2ชั้น ชั้นแรกแล้วก็ ชั้นที่2แล้วก็ใส่เท้าเข้าไปได้เลย เราสามารถสวมเท้าเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เอ่ย ตัวนี้มันจะมีไซส์ทั้งหมด3ไซส์มี S M แล้วก็ L ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย ไซส์ที่นิวถืออยู่จะเป็นไซส์ M นะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถปรับ ขยาย ไซส์รองเท้าได้ให้มันยาวขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ายาวขึ้นมันคับไปเราก็ ปรับตรงนี้ก็ได้ หรือว่าสุดแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะโรลเลอร์เบลดไปเล่น ที่บ้าน สามารถติดต่อนิวเข้ามาได้นะคะ ที่ ช่องทางแฟนเพจ Facebook ต.โต้งสาขา 3 จะเป็นรูป เด็กผู้ชายนั่งอยู่บนรถบังคับนะคะ หรือว่าโทรมาหานิวก็ได้ที่ 0887912517 หรือว่าจะแอดไลน์ได้นะคะ เบอร์โทรนี้เลย 0887912517 ค่ะ ไปที่ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์ได้